ใครร้องได้อยากให้ช่วยร้องด้วยนะฮะ นาทีสุดท้ายของการคบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าก็ต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไหร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วก็สิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รับลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่เงาเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางหรือวันเราคงไม่ชื่อจางไปเออเพิ่งบอกรักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วก็สิคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอด กนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป ว้าว
เย้เย้ รักลิศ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลิศอยู่นู่นโอ้โหสวัสดีครับลิศคร
สวัสดีครับ สวัสดีครั
บโอ้โห
ับสวัสดีครับ
ขอเสียงให้ลิศหน่อยเลย โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ พี่ต้นหอมไม่รู้นี่ถือว่าน้องชายผมเลย
จริงๆ
ใช่เพราะเขาเป็นหมอผมเป็นอะไร
เป็นไร
เป็นหมา
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันเหรอ
ลิลลี่สาขาสัตวแพทย์
พี่ ไม่ใช่พี่ก็พี่ก็เล่นแบบไปทางเดียวกันก็ได้ผมเป็นหมอพี่เป็นพยาบาลอะไรเงี้ยเออ
ครับผม ผม อ๋อโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอ่ะคิดถึงลิศเสมอเป็นไงบ้างช่วงนี้
เออไปด้วยกันได้อ่าฮะ ฮะ
happy ดี
ครับ happy ดีนะครับแต่ก็เรียนค่อนข้างหนักครับตอนนี้
อือฮึ
นะครับก็อย่างที่บอกคือเล่าไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า
ครับ
ต้องบินลงมาแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต้องนั่งรถตู้กลับไปลาวลาวเช้าต่อพรุ่งนี้
ลาวเช้าตะกี้ผมงงเลยกลับไปลาวทำไมวะลิศ
กลับไป
คือคุยกันข้างหลัง
เออ
คุยกันข้างหลังเนี่ยพี่ลิศมานั่งเครื่องมาปุ๊บลงปุ๊บเนี่ยลิศต้องกลับไปลาวต่อว่ามีงานที่ลาวเหรอ
เออคือ
ผมถามผมถาม
ครับพี่เป็นคนซื่อมากจริง
คือ
ครับผม
ความหมายคือ
นะครับ
ความหมายคือเอาไม่รู้เหรอ
ระเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าเป็นลาวเหมือนกัน
ไม่รู้เหรอ เอ้ย
ราวราวอด
ราวตอนเช้า
เออ
ราวอดราวมาจากแบบเนี้ยอ่า
พี่ต้นหอมไม่รู้อะไรพี่แท็กไม่สอนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะแก้ผ้าทำไมเดี๋ยว ใจเย็นดิพี่
พี่เห็นฤทธิ์แล้วเลยอยากจะแก้
นะครับผมอ่ะลิศเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง
ฮะ
twelve plus นะครับตะกี้เห็นอ่านชื่องานโอ้สำเนียงอังกฤษดีมากเรียนที่ไหนมานะครับ
อ๋อจบที่ลอนดอนครับใช่ฮะ
ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
เอ่อ แอล เอ ร้อยเอ็ดนี่แหละฮะ
เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
รู้สึกไงบ้าง
ครับวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เป็นเป็น
ครับ
world record เลยใช่ไหมครับวันนี้
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เรียกได้เลยว่าแบบสุดยอดมากจริงๆนะครับก็ยังยังเสียดายอยู่ว่าไม่ได้มาอาบน้ำด้วย
เออนั่นน่ะสิ
นะฮะ วันนี้มีสามร้อยคนใช่ไหมฮะ
นี่ถ้าอาบน้ำแล้วกลับมาไม่ครบสามสิบสองนะจ๊ะ
ฮะ
โอ้โห
อะไรจะหายไปอะฮะ
เอ๊ะไส้ติ่งมั้ง
ไส้ติ่ง
อยากรู้อะไรหาย
คือ คือ
ลองจัดให้หน่อย
พี่จะลงไปมุบมับมุบมับเป็นปอบหยิบเลยนะถ้าลิลงไป้อ่ะ
โอ เดี๋ยวก่อนมุกมับทำไมวะลิศมีหลายอันเหรอมุกมับ โอ้
ฉันคือคว้าอะไรได้ฉันก็คว้าไปก่อน
อ๋อ
เออ
ครับ
ครับ
อ่ะไหนๆนานๆมากรุงเทพทีมีอะไรจะพูดกับแฟนๆบ้าง
อืม อันนี้พัทยา พี่
ครับ
พี่เห็นทะเลป่ะ
อุ้ยตาย
ทำไมให้เขาไปเล่นน้ำเหรอฮะ
เออ
นึกว่าทะเลกรุงเทพ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าพระยานะครับ
ครับผม
เออ
เอา
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนๆคะ
ไม่ไม่เขา test เขามี test ใหม่ test ใหม่
เอานับให้อ่ะรีบพอไหมหนึ่ง
ครับ
เออสอง
สองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่พี่โอเค
จูนหน่อยจูนหน่อยจูนหน่อยเออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมคอนโดนะครับ
เอาเอาอยู่คอนโดเดียวกัน
อยู่คอนโดเดียวกันนะฮะพูดเลย
จริงเหรอเขาเคยไปเขาเคยไปหาไหม เคยไปเคาะห้องอะไรอย่างงี้ไหม
เคยไป
เคย
เคยไปเคาะห้องเหรอ
ตอนกลางคืนด้วย
เหรอ
ใช่ฮะ
มาทำอะไรอ่ะ
ขโมยของแฟนคลับ
ขโมยของแฟนคลับกินเงี้ยเหรอ
ใช่แฟน
ตอนกลางคืน
ของแฟนคลับในห้องเขาเยอะมาก
ตอนกลางคืนไม่มีของกินก็มาห้องลิฟต์นะครับอืม
เออ แล้วลิศมีของกินเยอะไหมห้องลิศ
มีเต็มไปหมดเลย
เอ
ของแฟนคลับเยอะบางที
อ
ฮะ
ฉันก็กินตุ๊กตาหมีเขาแหละในห้อง
ไม่ใช่ไม่ได้
กินตุ๊กตาหมี
กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้นะฮะอืม
โอ้โห
เอออ่ะมีอะไรฝากถึงแฟนคลับหน่อย
นะครับสรุปแล้วมีอะไร
อ่ะแล้วเขาจะสาระกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับนะครับ
ครับผม
ซีเรียส
พี่ถามว่าอะไรนะฮะ
อ่ะ
ลืมคำถาม
มีอะไรฝากถึงแฟนๆ
อ๋อ ครับก็อยากบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับก็ดีใจเนาะที่แบบว่าคือคือลิศก็ไม่ได้แบบมีงานให้ดูบ่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังอยู่กับลิศไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีผลงานให้ติดตามไม่ได้มีหน้าตาออกทีวีเลยช่วงนี้นะครับแต่ว่าแฟนก็ยังอยู่กับลิศนะครับมาพัทยาก็ยังตีรถมาด้วยเลยนะครับ
ครับ เออตีรถไปเลย อย่างเงี้ย
ไปสิไปหาลิฟต์อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมอ่ะ
อ่ะโทษโทษนะฮะ
ขอโทษครับ
โทษนะนี่นี่พิธีกรหรือว่าตลกคะเนี่ย
ไม่ตลกตลกที่ไหนแหม่
ขอโทษครับ โอ้โห
แหม่แล้วโชว์กล้องหน้าด้วยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วใส่สั้นด้วยเนาะแล้วก็แว่ไปอะเนาะ
นี่แต่เราให้ร่วมสนุกกับเราสักนิดนึงเรามีของ
ฮะ
gift set จะมอบให้
เออเออ
ชีป่ะ
แค่คุณถ่ายภาพอะไรก็ได้ที่มีเกี่ยวกับ twelve plus นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็แฮชแท็กว่า
เฮ้ย
โอเคว่ามาทางนี้ด้วยนะครับนี่ฟังไว้ดีนะครับมีมือถือรีบหยิบมาถ่ายรูปคู่กับโลโก้ของ
ครับ
twelve plus หลังจากนั้นอัปโหลดลง
ฮะ
Facebook ของตัวเองและเขียนมาว่ารักพี่ฤทธิ์จุงเบย และแฮชแท็กนะครับมาที่งาน twelve plus Break World Record อ่านะครับอยากรู้ว่าเขียนไงลองดูข้างบนนะครับ
อ่า twelve plus
Break World Record
break break world record
Break
อ่ะสำเนียงฤทธิ์ทีหนึ่ง Break World Record ยังไงนะ
Break world record
เออตรงนี้
โอ้ยไปเรียนภาษาที่ไหนมาเนี่ย สำเนียงไม่ได้เลย
อ่ะสำเนียงต้องไงฮะ
อ่ะมันต้องยังไง
twelve plus โชว์ sexy party break world record
พี่ไปแต่ทเวลแล้วครับ
โอ้โห
ไปแต่ twelve แล้วเหรอ
เออ
ดูปากนัชชาสิครับ
อ่ะดูปากช้าๆดูปากช้าๆ
ฮะ ครับ
ครับผม
twelve
โอ๊ย
พี่
อายไหม
อายพี่พี่อย่าส่ง
ครับผมพี่ก็อายเหมือนกัน
ครับอย่าส่งลิทำจริงนะฮะ
อ่ะ ใช่แล้วก็แฮชแท็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยยื่นให้กับทีมงานของเราด้านข้างเวที
ฮะ
นี่มาเลยมีย่างมีย่างวิ่งออกมาได้เลยถ่ายถ่ายรูปเสร็จกำลังพิมพ์วิ่งมาเลยห้าคนห้าคน
ห้าคน twelve plus
โอ้โห วิ่งกันเร็วเชียว
ครับ
เออห้าคนเท่านั้นนะคะรับ gift set จาก
ครับไม่ต้องไม่ต้องรีบวิ่งกันนะฮะไม่ต้องรีบวิ่ง
BlueDermond
บอกบอกบอกแฟนคลับหน่อยให้เขาไปร่วมสนุกหน่อย
พี่อันนั้นเขาวิ่งหรือเขาเอาไปเข้าห้องน้ำ
เอาเหรอเอาน้ำ
เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ดูดูแล้วน่าจะอย่างหลัง
ไม่ได้วิ่ง
อ่ะนะครับอ่ะยังไงรีบเลยนะครับผมถ่ายรูปลง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ฮะ
Facebook แฮชแท็กมาเขียนว่ารักพี่ฤทธิ์จุงเบย ยื่นเป็นหลักฐานตรงนี้นะครับ
ฮะ
วันนี้เรามี gift set นะครับ จาก twelve plus มามอบให้ด้วยนะครับผม
ไอ้ยา
ค่ะห้ารางวัลนะคะ แฮชแท็กว่า twelve plus break world record ที่อยู่ด้านบนนี้เท่านั้นเอง
ครับ
อ่ะ ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ Reader Star
เย
ขอบ้คุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เจอกัน บ๊ายบายครับ โอ้ลิศมีหนังหลุดติดไปเปล่า อ๋อไม่มีเหรอครับผม
ฉันจะประมูลกลิ่นเล็บเมื่อกี้นี้ ใครให้ราคาดีกว่าเอาไป
อะไรนะประมูลกี่
ประมูลกลิ่นเล็บ